บรรยากาศยามแลงแคมป์ของอยู่ที่ Thakhek แขวงคำม่วน ฝั่งนั้นก็สิเป็นจังหวัดนครพนม บ่าวภูมิเอ้ย อยู่พี่เด้อ <laughs> ตอนนี้เราสิมาเลาะเบิ่งบรรยากาศ อยู่แถวแถวเซ็นเตอร์พอยต์ Thakhek แต่ว่าเสียงเพลงดังเนาะ อาจจะได้ปิดเสียงแล้วเนี่ย เข้าไปในก่อน
เบิ่งแหน่ว่างามบ่
อยู่ในมีน้ำพุ
ต้นคำเนาะ
กินก่อนนะย่างเป็นหนา ท้ายรถเลย นี่ขนมเองกินปะ
อย่า
กับข้าวกับเปียกก็มีกัน อาหารตามสั่ง ได้ข้าวผอกข้าวผัดยังก็มีหมดเลย ข้าวเปียกก็มี ก็มีแล้ววะเนี่ย มาทานนี่วะ15,000ปลาหมึกก็มีปลาหมึกก็มีเนาะ เซ็นเตอร์พอยต์ Thakhek เนาะ ปิ้งปลาหมึกปิ้งไก่ เบิ่งเด้อมาเบิ่งปิ้งปลาหมึกวะ สองฝากข้างเนาะจะมีอาหารเต็มไปหมดเลย นี่เฮียงหานี่ได้เฮียง เฮียง หานี่ได้ ข้าวเปียกข้าวเปียกเด้อ
ข้าวเปียกเหรอ
เนี่ยเฟอก็มีข้าวเปียกก็มีกันเนี่ย ข้าวเปียกเฟอก็มีคือกันเหรอ
มีพอ
เออ
มีเฝอมีมี่มีข้าวเปียก
กินปะ เออมีหลาย คนมาหลายเนาะเฮ้ยทางนั้นมีเครื่องหลินแน่นี่ ทางนั้นมีเครื่องหลิน
อยากไป
อยากไปวะ กินข้าวกัน
เด็กน้อยกินบ่ได้บ่เด็กน้อยเด็กน้อยลง
ได้
ไปเอาสามถ้วยเด็กน้อยสาม
โดยได้
เจ้าเสียวหยัง
นี่ข้าวยังไงก็
ข้าวขาหมูข้าวผัดข้าวกะเพราข้าวคะน้าหมูกรอบ
ข้าว คะน้าหมูกรอบ เออคะน้าหมูกรอบแล้วคะน้าหมูกรอบ
ค่อยข้าวเปียกเลย
เดยหมูกรอบเนาะ
เด็กน้อยสาม
หมูกรอบเลือกหมูแดงเอาหมูแดงให้ได้น้อยบ่
หมูแดงเนาะ
นั่งเลยเด้อ
นั่งเลย โอ้บรรยากาศยามแลงเนาะอยู่ที่ Thakhek คนก็มาหลายอยู่ได้ Thakhek นะ ซูชิก็มีเอาบ่ซูชิ
ไม่เคย
เด้ๆๆ KFC ลูกอ่ะ
อิ่มละ
เอาวะ
อิ่มแล้วจอยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วตอนนั้น
ฟ้าคือลุ่มเถอะ
หลายหานเนาะหานข้าวเปียกหานเฟอแถวนี้มีหลาย จะได้มาซื้อขนมมันเนี่ย
ตอบเย็น
ขายกล่องเท่าไหร่นี่
มีกล้องเจ็ดกล้อง12
เอากล่อง12,000เด้อ พิซซ่าปะ พิซซ่าก็มี ฮะ
พิซซ่า
พิซซ่าโอ้ ว่าขนม โอ้สายไฟก็เจ้าเฮ็ด ทาโกยากิ เอามาอีกนะ สองไม้ เออ จับดิ <laughs> จับจับเออจับ ถือดีๆ ไปสู่ไอ้นี่กินเนาะ <laughs> เพราะว่ายางอ่อนแอนแท้เนาะ
วัดนะเจาะกล่อง5,000
มาแล้ว ขนมหมูกรอบพอกินข้าวก็พอ แกกินเลิกขนมมาลูก สุดนอนมานะ
บอสุดนุ่งสงกรานต์นุ่งอะไรก็ได้คักเราตอนนั้น งาม
ตามบังดู
เออแพง
บ่แพงก็มี สุดเท่าไหร่ เพียงตัวยาวๆหั่นวะ ตัวสั่นวะ สุดเท่าไหร่ ตัวสั่นวะ
บอตัวยาวๆ
ตัวยาววะ ฮะ สิละ
แพรไทยนะ
อะไรสิ อ๋อ ว่าเป็นเงินบาท
นุ่งบ่ได้แล้วคอยขนเทีย
<laughs> เถียงกัน พิซซ่าก็มีนะพี่
ตุ้ยตุ้ยปะนั่นน่ะจริงๆจะไปเมตุ้ยแท้ตุ้ยว่า
นี่น้ำพุเปิดแล้วเปิดน้ำพุแล้วฮะมาเบิ่งน้ำพุ สิ้นดาดวะ
กินได้
ดาดสิ้นดาดเป็นโลอะไรเป็นโล
นี่น้ำพุ
นี่น้ำพุเปิดแล้วมาเบิ่งน้ำพุไหม สิ้นดาดสิ้นดาด เนาะบรรยากาศอยู่ที่ เซ็นเตอร์พอยต์ Thakhek อะที่ประมาณนี้ มีน้ำพุคือกันเนาะ Thakhek <laughs> เซ็นเตอร์พอยต์ Thakhek ยืนดีๆด้วยฮะ ภาพปกกันนี่พิงกี้ไปยืนนะแม่ด้วย
ลูกแม่
ลูกแน่ เท้าเข่านะแม่ 1 2 3เอาได้แล้วไป โอ้อยู่ฝั่งไทย อย่างนี้แมวใหญ่วะแมวใหญ่วะนี่ แมวใหญ่ <laughs> หมีเหมือนแมว มาเด้อ ไป
ไปจะเข้าเล่นเลย
เสียงเพลงเนาะ ไม่ได้ให้รถไปก่อน ไป แคมของยามแรง คำแล้วได้ในเริ่มคำละ
คนนี้
ฝนกำลังมาอีกต่างหาก
โอ้เย็นดีขนาด
ทั้งนั้นมืดครึ้มเลย โอ้เสียงเพลงเนาะตึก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 
เย็นงามมาพอ จะไปว่า
งามอยู่งามอยู่งามอยู่เลย
So I don't have friends
มีเลยอ่ะเป็นแนวมันก็เป็นสัตว์ไทย
สั้นเทิง โอ้ย <laughs> ฟ้าแมบเหลื่อม ไปเด้อไปเด้อ ไปไปญาติ
แม่เราต้องส่งเงินตัว
โอ้สูนสนุกกันได้แล้วได้นะลูกเนี่ย
ท่านผู้ชมเราออกจากเซ็นเตอร์พอยต์ Thakhek เราก็มาอยู่ที่21มีนา1946อันนี้เป็นสวนสาธารณะ ระลึกถึง วันเคียดแค้น คือเมื่อก่อนเนาะ น้ำสางบ่ฮู้อยู่บ่อนใดที่ว่า น่าจะเป็นบ่อนนี้บ่ บ่อนเพิ่นเฮ็ดน้ำพุนี่ว่าเราก็บ่แน่ใจ คือสวนนี่เป็นสวนที่ว่าระลึกถึง วันเคียดแค้นคือวันที่21มีนา ที่ว่าฝรั่ง จับคนลาวถิ่มลงน้ำสางนะ และที่นี่ก็เป็นหอหลักเมืองของ เมือง Thakhek แขวงคำม่วน เราตั้งใจว่าสิไป ตลาดกลางคืนสวรรค์เนาะบ่ได้ไปซ้ำมาตลาดกลางคืนอยู่ที่ Thakhek แทน แถวนี้ก็คล้ายๆกับอยู่สวรรค์นั่นแหละ คล้ายๆแต่ว่าบ่คือกันแท้ๆดอก กลางเว้นเนาะน่าจะเห็นชัดเจนสวยงาม อันนี้เข้ามากลางคืน งามขนาดเลย อันนี้ภาพบรรยากาศ ยามค่ำคืนอยู่ที่เมือง Thakhek แขวงคำม่วน ค่อนข้างเงียบเนาะบ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวปานใด เงียบๆ น้ำสางคือซีเมนต์ตัวนี้น้ำสางที่อันนั้นนะ ที่ก็เจ้าจับเด็กน้อยทิ่มลงอะนะ ลูกเห็นบ่อยู่ในประวัติศาสตร์อะนะ จื่อบ่ในประวัติศาสตร์
พอจับจำนวนที่ห้า
ที่ว่าทหารฝรั่งจับคนลาวถิ่มลงน้ำสางนะต้องแม่นน้ำสางนี่เนี่ย
พอเห็นว่าพอลูกก็
พอใส่เบิ่งพอมีอยู่ บรรยากาศแถวๆนี่นะโอ้ <laughs> ลักษณะเฮือนซ่านเนาะ สวยงามหลาย นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนอยู่ที่เมือง Thakhek
มันตั้งเลย
บ้านเฮือนก็เป็นทรงเก่า
จะเป็น
โอ้ฮันได้รูปมีรูปอยู่เด้ ตู้ ATM อยู่นี่ นี่ได้มีรูปอยู่ได้ฮะ
เป็นตัวจริงเลยไหม
พวกจักรพรรดิฝรั่งฆ่าเด็กน้อยและแม่ม่าน ถิ่มลงน้ำสางในวันที่ 21 มีนาปี 1946
โหดแท้ว่ะ
The French Empire killed the children and pregnant women and threw them into a well on 21st March 1946 ได้น้ำสางนี่แล้วนี่
พอมีเมซ่า
เพิ่นทมแล้วน้ำสางนี่นะ มันหนาจะเลิกกว่านี้
นี่
เนาะมีหูป
มันมีเด็กน้อย
ลาวเอิ้นว่าวันเขียดแค้น สมัยนั้นมันเป็นสมัยสงครามเนาะฝรั่งมาปกครอง เอาลาวเป็นหัวเมืองขึ้น งามเบิดบ่งามตั้งแต่ <laughs> มีทั้งขี้เหงื่อเต็มอยู่นี่เบิด วิวแถวนี้งาม ไปเอาอย่างเงี้ย อันนี้ป้ายแนะนำได้นี่นะ ไปถ้ำช้าง7 กิโลเมตร ถ้ำพระ17 กิโลเมตรถ้ำนางแอ่น19 กิโลเมตร ถ้ำกองลอ182วังน้ำเย็น170 172ไป Giant Wall กำแพงยักษ์เนี่ย9 กิโลเมตร หานเฮือนแถวนี้ปิด
นี่ดีกว่า แล้วนะพ่อเอาคลิปมาให้ลูกเบิ้งหน่อยเด้อ
อืม
นั่น
งามเนาะหอหลักเมืองนี่ก็งามงาม
มันข้าแท้ว่ะ
อืมแม่นแหละขาแท้ล่ะ
พ่อลูกยา
บ่มีคลิปบ่มีคลิปมีแต่รูปเท่านั้นแหละ
เออมัน
เออๆ บรรยากาศอยู่ที่เมือง Thakhek ยามกลางคืนก็ สิประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม ใครได้มาเล่นมาเที่ยว Thakhek ก็อย่าลืมมาหอหลักเมืองแล้วก็ เซ็นเตอร์พอยต์ Thakhek เนาะ แต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า มืดเนาะ Thakhek ยามค่ำคืนมืดๆ